บ่ได้บ่อีหลีบ่ได้เด้เนาะ
บาน โอ้ย
ก็สิเห็นกับมันกะบานไปแล้ว
วันนี้มีแต่โคตรเซียนเนี่ยมาจอบมึงรู้พุ่น
เออเนาะโอ้โอ้ย
ป้าปอง โอ้ยสวยสวยสวย พอดีพอดีตุ้มๆนะ
แม่น
พี่น้อง นี่ครับเห็ดขอนสนปีนี้มาถูกเวลาพอดี
ต้องทำเวลา
มาแล้วพาโคตรเซียนมาแล้วครับผม ป้าปองลุงบ่าว โอ้งามครับป้าปองเนาะนู่น
แม่นแม่นแม่น
ป้าปองมันตัดเป็นขาเป็นขาพี่น้องมึงทุกคน โอ้ดีโคตรเซียนเยโวเมียมาเอาก่อน แกกลับก่อนนะสิถ้าตอนนั้นไม่ได้ดอกเจ้า ข้างล่างมันมีเยอะเนาะ
ปกติยาลินดาจะมาก่อนเพื่อน
เออ
แต่ยาลินดาเดี๋ยวนี้เดินจะไม่ไหว
เออ
ตอนนี้ก็แม่บ้านนะครับผม
ตัดออก
สวยสวย เดี๋ยวไป ตัดน้ำให้
มาดูกัน
ลุงบ่าวก่อน
แต่พูดถึงว่าอย่างเดินเรียบเดินอะไรจะดีมากเลยแต่
เออเดินคือเดินอยู่บ้านเดินก็แค่ได้
งามเนาะพระปองมาพุ่น
เอองามแม่นแม่น
โอ้เป็นสันเป็นสันเนาะ
แม่นตัดเอาเลย
ปีที่แล้วบานบ่ลุงบ่าว
เข้ามาเฮาด่านเฮาบานเนาะ
ปีนี้พอดี
มันฝนตกหลายไปเนาะมันก็ได้
ตุ้มตุ่ม
ปีนี้มันฝนบ่ตกเนาะตกฝนบ่ตกช่วงนี้
พอดีอยู่ ตัดจังได๋พระปองมือพุ่น
นี่ <laughs> ตัดแบบเป็นแผ่นเลยนี่
เป็นสันเป็นสันย้อน้
ไอ นั่นเอาสองมือแล้วก็ควัก
สวยมากเลย
ซ้อนเอาข้างล่างเลยนะ
เดี๋ยวลองงัดก่อนลองไงก่อนโอ้ยปอปอง
เออ
อ่ะ
ดังกวักเลย
มาทานมาทานนะ
เนี่ย
งามคักเนาะ
โอ้ยขาทั้งขาทั้ง
มันพอดีเนาะ
แม่น บ่ได้บ่อีหลีบ่ได้เด้เนาะ
บ่บาน โอ้ย
ก็สิเห็นกับมันกะบานไปแล้ว
วันนี้มีแต่โคตรเซียนเนี่ยมาจอบมึงรู้พุ่น
เออเนาะโอ้โอ้ย
ปอปอง โอ้ยสวยสวยสวย พอดีพอดีตุ้มๆนะ
แม่น
พี่น้อง นี่ครับเห็ดขอนสนปีนี้มาถูกเวลาพอดี ตุ้มๆพอดีนะครับบานก็แซ่บแต่ว่าตุ้มๆนี่ก็ แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะปอปองเนาะ
แซ่บกว่า แม่น
ติกรุบกรุบ
โอ้ย
สดสดใหม่ๆมาทาน
เออ
โอ้ยงามครับลุงบ่าวไอ้พุ่น ปีที่แล้วเนาะลุงบ่าวมาเคลียร์มีแต่ดอกบานเนาะ
แม่นได้เลือกเอาเนาะ
ปีนี้มันรู้เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่
ได้บีเอา
ปีนี้เขามาเถิกเวลาเนี่ยโอ้ตุ่มคัก
คันมื้อวานนี่ก็ยังบ่ได้อีกเด้เนาะ
บ่มันน้อยอยู่กะติซ้ำเนี่ยปอปองเมื่อวาน
อืม แม่นครับมื้อวานนี่ก็ได้ไปเด้
ขนาดลักเพิ่นยังไปมุมพุ่นเนาะเพิ่นบ่รู้ว่ามันออกตรงนี้
ไม่เพราะว่าคิดแบบไม่คิดด้วยนะว่ามันจะออกแบบมุมนี้เพราะว่าขึ้นไปข้างบนก่อน
พุ่นเพิ่นโค้งไปทางพุ่นน่ะ ย่างมาเอ้าเห็ดก็หลายแท้บ่มีคนเอานะมื้อเช้า ก็เลยโทรให้เราลงมาน่ะ มันไปย่างเก็บแต่ละดอกสองดอกข้างบนพุ่น
ตัดเลยเด้
ตัดเลยตัดเลย ตัดขาออกเลย
ปั๊บทางในตรงนี้นี่เห็นไหมมองลงไป
โอเคเดี๋ยวนะ
ข้างหน้าแล้วเนาะ
อีกแน่ปฏิว่า
ฟองขึ้นแล้วนะ
ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
ป้าปองได้ครึ่งกิโลแล้ว
หน่อยเดียวพี่
<laughs> ป้าปองได้ครึ่งกิโลลุงบ่าวได้2 ขีด
สอง
ทำไมได้น้อยจัง
ก็ตัดอย่างดีไง ตัดเอาต้นกอเล็กๆยังหมดอะ
บางพี่น้อง มองดูพุ่นเพิ่นขึ้นตะมุตะมีอยู่ สังเกตก่อนนะครับนี่เป็นเห็ดขอนสนขึ้นตามพื้นหรือว่าตามตอเด้อพี่น้องเลย กำลังบริสุทธิ์นะครับพุ่นโอ้ยงามกับงามเนี่ย คล้ายๆเห็ดปวกเนาะลุงบ่าวเนาะ
แม่น
ขึ้นตามพื้น นะพุ่นโอ้ย นี่ก็ขึ้นตามพื้นดำๆเนี่ยพี่น้อง นะครับผม กำลังบริสุทธิ์นะครับ
ยังบ่ทันได้
ยิ่งใต้ไอ้
นี่แหละ
มองดู
นี่แหละ
ของลุงบ่าวเยอะมากเลย
ดึงขึ้นมานะ
ถ้ายังไม่ได้ดึงไง
ดูกอนั้น
เพราะมันจะเหยียบใช่
คิดถึงปีที่แล้วลุงบ่าวไปตัดกอข้างบนเนาะลุงบ่าวเนาะใส่แว่นตัดนั่งเสียอยู่ หลายครั้งแล้วแต่ว่าบานเนาะลุงบ่าวปีนั้นเนาะ
ได้เรียกเอา
มึงดูพี่น้องมึงดูตอนนี้ด้วยพุ่น
หลบยายเปียอยู่ปีนั้นน่ะ
หลบยายเปียมึงดู
โอ้ แกไม่สนจะไปได้
สวยสวยสวยพี่น้อง
อ๋อ ลุงบาบอกว่าจะได้10 กว่าถุง
โอ้เหรอ
แล้วโทร
อาจจะลองไงดูก่อน ลุงบ่าว
ของขึ้นแล้วนะ
จัดการให้ลุงบ่าวเดี๋ยวจะไปหา
ก็เลยบอกว่าโอ้
ตอบริสุทธิ์ โอ้พี่น้องมึงแล้วพุ่น เป็นกอดำตะมุตะมีอยู่นะครับผม มาพ้อ เพิ่นบริสุทธิ์พอดีนะครับอันนี้ ปกติโคตรเซียนมันสิมาเอาก่อนเด้อพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ บ่ได้ กินบ่าวคนนะเพราะว่าบ่าวคนมาก่อนโอ้ยมัน เป็นกอเป็นกออยู่ เพราะว่าข้างล่างมันหลายเด้อป้าปองเพิ่นเลยบ่ขึ้นมาทางนี้นะ บรรยากาศเข้าป่าสองเด้อพี่น้อง ป่าแรกได้คนละครึ่งกิโล ก็สิไปเอาอีกคนละครึ่งกิโลก็สิกลับบ้านเด้อพี่น้องนะครับผม อันนี้เราก็จะข้ามไปอีกร่องหนึ่งนะครับ เป็นป่าที่ย่างง่ายนะครับผมก็สิบ่คือป่าที่ ไปหาเห็ดเผิ่งหวานนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านบ่าวขุนเองนะครับอยู่หลังบ้านบ่าวขุนนะครับ มื้อนี้ก็โคตรเซียนลุงบ่าวป้าปองมานะครับ
เครียดมาสั่น
<laughs> โคตรเซียนหอบ โคตรเซียนหอบ โคตรเซียนเมื่อยเพิ่นว่า เนี่ยบรรยากาศชีวิต
เดินอยู่นะอยู่ข้างล่างอะนะ
คนไทยในต่างแดนก็
5 กิโลก็เดินอยู่
ใช่แต่ทางเรียบ
ความสุขเด้อพี่น้อง มันเป็นความสุขของวันหยุดของคนไทยในต่างแดนนะครับผม ครับใบไม้ก็จะเริ่มร่วงแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ จะเป็นต้นไม้ที่เสียวไปเผา ทำความร้อนนะครับผม ฟ้าโจ้ได้พี่น้องนี่ เป็นต้นไม้ที่เขาไปเผา ก่อความร้อนนะครับ บรรยากาศลุงบ่าวป้าปองกำลังเก็บเห็ด เห็ดก็ออกหลายครับปีนี้บ่ว่าจะเป็นเห็ดเผิ่งหวานหรือว่า เห็ดขอนสนนะครับ เมื่อยหลายหอบเห็ด โคตรเซียนมาจากซันริโก้ <laughs> เมื่อยหลายเพิ่นว่า <laughs> ได้คนละครึ่งกิโลก็ เมื่อยแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวจะพาไปลุ้น ของข้างหน้าเผื่อมีอีกสักครึ่งกิโลนะครับผม
ครึ่งกิโลเอง
บ่ธรรมดาเพิ่นโคตรเซียนเพิ่น คือเขาบ่ให้เอาหลายเด้อพี่น้องอยู่ในคนละกิโลพอนะครับผม เราก็ทำตามกฎนะครับ ที่เกินกฎเราก็ไม่ถ่ายให้ดู
อันนี้กอหนึ่ง
ไปดูป้าปองเจอ โคตรเซียนโอ้งามคักป้าปองเนาะ มันอวบมันอวบ
แม่น
มาลงบ้านเนี่ยโอ้งามคักป้าปองมันเห็นนี่ โอ้โหป้าปอง มันพุ่นพี่น้องพุ่น
ไม่ใช่กอ
โอ้ยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา มามามาลุงบ่าว เดี๋ยวไปดูแม่บ้านเจอตอไหนดีนะเนี่ยเยอะหรือเปล่า ป้าปองก็ตอใหญ่อยู่นะ โอ้แม่บ้านก็ไม่ธรรมดาเลยพี่น้องพุ่น อันนี้มันพันธุ์สวยดีนะ
พันธุ์ดำ
พี่น้อง พันธุ์กอไหมนะ
ไม่พันธุ์ดำพันธุ์
พันธุ์ดำพันธุ์ดำด้วยพี่น้องแต่ว่ามันงามนะครับผม มันสวยดีนะมันไม่ชื้นแล้วมันออกนะ
มันออก ใครจะคิดว่ามันจะออก
มันแห้งดีนะ
เอากลับไปที่
นี่ดูบรรยากาศมันแห้งก็ยังออกนะ
มันมีเชื้อเนี่ย
เอานี่ ขวดเซียนยิงแหละขวดเซียนได้หลายแล้ว ขวดเซียนมา ขวดเซียนมาสองดอกพี่น้องเนี่ย งามงามนี่มาเอาป้าปองได้แล้วเนี่ยโอ้ยอวบคักอวบแน่
สองดอกพอดี
สองดอก งามคักงามแน่มาเอา อวบเนาะป้าปองเนาะอยู่ในโกนพี่น้อง
ดอกนึง
โอ้ยงามคัก เอามาเอาช่วงมันนั่นบริสุทธิ์พอดี
มันฝนบ่ตกใส่
ช่วงบ่ทันบาน
ถ้ากินเขาทำเสียมีตู้เย็นน่ะเนาะ
<laughs>
หาแล้วเก็บมาให้
มันจะได้เต็มตะกร้า
พุ่น
บริเวณนี้แล้วก็มีอยู่
เป็นกอเป็นกออยู่พี่น้องเอ้ยพุ่น
ข้างหลังกิน
ดูสิ
ลองดูพุ่น
มันสิดอกมันก็ไม่ได้
บ่เป็นกอแต่ว่าก็เป็น 2-3 ดอกนะพุ่น
เออถ้ามันดับงามเนาะ
เต็ม หลายครับ
ดอกงามเลย
ไหม
มาเถกมือพอดีครับมันบ่บานเนาะ
พอดีเนาะ ถ้าพรุ่งนี้ก็ไม่รู้นะมันจะเป็นแบบไหนแล้วนี่เนาะ
พรุ่งนี้ก็จะเริ่มบานแต่วันนี้ก็ตุ่มๆพอดี เต็มปลายพี่น้อง หลายครับหลายแน่
แต่ว่าเอากิโลเดียวเด้
กิโลเดียวบ่เอาหลายนะครับ ในกิโลเดียวเขาเอาป้านกลับบ้าน
เอานี่รัดมาเอาก่อนนี่
ตามกฎ
นี่
ตามกฎว่าจะเกินกฎให้กับบ่ไทยเหมือน
เอาไปป้าปอง เอาไปแล้วจะเดินไปทางนู้น
ข้างบนคิดว่าเยอะอยู่นะ
เดิน
อันนี้ยังไม่ถึงเป้าหมายนะเนี่ย
โอ้ยังไม่ถึงเป้าหมายเหรอ
ยาว
บ่พุ่น
แล้วก็คือนี่คือเป้าหมาย
เป้าหมายข้างล่างพุ่นที่
พอ
ละ
ต้องเบ้าตัดมัน
ไหวเขาก็เต็มเออมันนั่นคือได้
อันนี้มันเป้าหมายนั่นแหละบนนี่
ก็นี่ไงถึงบอกว่าให้รีบขึ้นมาเดี๋ยวมันจะค่ำ
เออเนาะเออ
อันนี้ไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับแต่ว่ามันก็ออกก่อน
ไปเราก็ถึงเป้าหมาย
บรรยากาศความสุขของคนไทยในต่างแดนเด้อพี่น้อง
ดอกมัน
เสาร์อาทิตย์เฮาก็ที่ ฤดูเห็ดแล้วก็มาเก็บเห็ดฤดูผักเราไปเก็บผักครับ ในเดือนนี้ก็เก็บเห็ดกันนะครับ ปุ่นลุงบ่าวมัน เกือบล้นตะกร้าแล้วนะปุ่น
ทานั่งก็เสีย
ยังไม่ท่วมกับตะกร้ายังไม่ท่วม
ยังไม่ท่วมเลยยังไม่ได้ครึ่งกิโลเลย
ตีนตะกร้าเลย ยังพวกให้ในท่วมตีไอ้ยังก็ก้นตะกร้าเลย
เดี๋ยวพามาชม โคตรเซียนปะปองนะครับผมโอ้ยหลายคักปะปองข้างล่าง
เป็น
มันออกเป็นต่อเด้อพี่น้องนะครับผมแต่ว่า
ดอก แต่มันเป็นพันธุ์เป็นตายกันอยู่
ปีนี้บ่หลายปานใด ขนาดบ่หลายนะปะปองมัน
ขนาดบ่ไร
เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่
เตรียมตาอยู่เลย
นะครับ วันนี้ก็ชวนป้าปองลุงบ่าวนะครับผม มาเก็บเห็ดขอนสนเด้อพี่น้องเพิ่งออกนะครับ เห็ดผึ้งหวานก็หมดไปแล้ว เฮาก็มาเก็บเห็ดขอนสนต่อนะครับผมซึ่งก็ อยู่หลังบ้านบ้าวคนนะครับเมื่อนี้ก็ มาเจอมีแต่บริสุทธิ์เด้อพี่น้อง ตุมูตุมีอ่ะป้าปองช่วยหน่อยโคตรเซียน โคตรเซียนโคตรเซียนมาธรรมดาโอ้โห สวยโอ้ยมางามแต่ก่อนนี่แม่
เนาะ ดอกบักใหญ่ขาวจั๊วะ
ดอกงามขาวจัวนะครับผม ได้เกือบครึ่งกิโลแล้วพี่น้อง ป้าปองแล้วก็บ่ธรรมดาเด้อ เซียนสันริโก้เด้ <laughs> ลุงเบาไปหมุนป้าทุกคน
มันบ่ได้เฮ็ดถ้าปุ่ม
ถือว่าโอเคอยู่วันนี้ ครับแม่บ้านกับลุงบ่าวเพิ่งก็เก็บ ตอนนี้นะครับ โอ้แม่บ้านก็ได้เกือบ8 ขีดแล้วพี่น้อง เกือบจะ1 กิโลแล้วนะครับ
เยอะไหมฝั่งทางนั้น เห็นไหมกวางมันกินไป
ใช่
ถ้างั้นมันจะเยอะมากเลยนะเนี่ย
เยอะอยู่กว่า
ถ้ากวางไม่กินดอกมัน
เนี่ยรับเนี่ยมาตัดแล้วขาย
แต่ว่าสู้ปีที่แล้วไม่ได้
ดำๆ
ครับลุงบ่
ดอกดำๆเนี่ยก่อนที่ขึ้นใหม่เนี่ย
าวมาจาก
ป๊าป๊ามุดไปตัดแล้วโดนอะไร
สันรีก็จัดการแล้วลุงบ่าว
บอกให้เพิ่นอ้อมมาข้างใน
กวางเพิ่นมากินก่อนนะพี่น้อง
แม่นกับทุกปีแหละมากินกวางกันมากิน
มาญาติกวางกิน แต่ก็สวยอยู่
ไปเอามุมนั้นให้พี่
หมุนมากเลย
มันหนักดี
มันหนัก
ไปยังไม่ได้ไปดูข้างหน้า
นี่จะอ้อมไปจะไปข้างหลัง
เอามีดเอาไหมอ่ะตะกร้าอยู่
บรรยากาศเก็บเห็ดขอนสนนะครับนี่พี่น้อง แม่บ้านก็ได้เกือบ9 ขีดแล้ว ลุงเบาก็6 ขีด <laughs> 6 ขีดนะใกล้จะ1 กิโลแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ1 กิโลก็กลับบ้านแล้วพี่น้องบ่หลายนะครับมื้อนี้ บรรยากาศความสุข